ตลาดนัดโคกระบือพี่น้อง ทางอันโคกเจริญ อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครพี่น้อง สำหรับเช้าวันนี้ก็คือเช้าวันอังคารพี่น้อง เช้าวันอังคาร ควายก็หลายคือเก่าพี่น้อง หลายคือเก่า เวียดนามก็มาซื้อคือเก่าพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งว่ามันมีควายเลี้ยงบ่ คือมีแต่ควายเนื้อบ่ ควายก็หลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่
สามตัว 35,000 เนี่ย
โอ้ สามตัว 35,000 โอ้ เพิ่นขายเบิดแล้วพี่น้อง
ขายไปแล้วสามตัว
สามตัว 35,000 ขายไผล่ะ
ขายอันไทบ้านน้องนี่แล้ว
โอ้ ขายไทบ้านเนาะ
ครับ ครับ ขายไทบ้าน
นี่พี่น้อง
เฮ็ดเนื้อ
สามตัว 35,000 เพิ่นว่า เขาเจ้าไปเฮ็ดเนื้อเนาะ ควายนี่โก้ จองมันเพิ่นย่างนี้แหละพี่น้อง แล้วเพิ่นขายจักบาทบ่นี่ ควายงามพี่น้องนี่ ลูกเนาะ ลูกมัน ลูกเถิก ลูกจักโตแล้วนี่
ลูกแรกครับ
โอ้ ควายลูกแรกพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลย
ถ้าถือๆ มึงเนี่ย
นี่ลูกแรกเพิ่นว่า สูงเท่าไหร่แม่เพิ่นเนี่ย
137 นี่แหละ
137 แม่สมอีกแล้วไปนี่
เพราะว่าเขาสมแล้ว แต่ว่าเขาบ่ติดบ่ติด
โอ้ เขาเจ้าว่าสมไว้แล้ว จักติดบ่ติดเพิ่นว่า นี่ควายใหญ่ แม่ลูกยาวๆ เด้ เท่าใดราคาเพิ่น
46,000 ครับ
สองตัวนี่เนาะ
ครับผม
เพิ่นว่าสองตัวนี่ 46,000 ว่าซั่น ราคายังต่อได้เนาะ
ครับผม
ของห้อยตี เบอร์ติดต่อเบอร์
063
063
621
621
9866
9866 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูกราคาต่อ ตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ 8,500 บ่ฮอดหมื่น
บ่ฮอดหมื่นมึงเด้อ
โอ้ยพี่น้อง บ่ฮอดหมื่น 8,500 ว่าบักใหญ่หนึ่ง 8,500 ราคานี้สิต่อได้อีกอยู่บ่นี่
บ่เด้อ ราคาขาย
หม่องขายเลยบ่ เบอร์ติดต่อเบอร์
064
064
4283
4283
100
100
โอ้ย บ่ฮอดหมื่นแล้วพี่น้อง
เนาะ 8,500 เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ โทรมาด่วนๆ เลย ถือกระแพงก็เบิ่งเป็นเนาะ ครับ สวัสดีครับ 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 โอ้ ลูกยังล่ะนี่
ครับ ลูกช้างอุดรครับ
ช้างอุดรพี่น้อง
ใบหลอดเอกสารครบเด้อ มดแดง มดแดง
ปากมันเป็นหยัง
มดแดง มดแดง เนี่ยกัด
โอ้ มดแดงกัดมันเนาะ
มดแดงไส้
มดแดงกัดมันพี่น้อง ลูกช้างอุดร
ครับผม
ได้จักเดือนแล้ว
22 เดือน
เพิ่นว่า 22 เดือนพี่น้อง
สูง 142
ความสูงนี่ 142 พี่น้อง
แข้งขาใหญ่
เนาะ แข้งขา แต่เป็นตัวผู้เนาะ เป็นตัวผู้ ตัวผู้ ตัวเถิก
พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์
อันนี้ช้างอุดร
พันธุ์ครับ
เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ งามๆ เลยตัวนี้ สำหรับตัวนี้ ราคาอยู่เท่าไหร่ล่ะ
ณ ตอนนี้เปิดไว้มันอ่อนๆ ครับ 49,000 บาท
49,000 49,000 ราคาอ่อนๆ เนาะ
ราคาอ่อนๆ บ่ คันมันอ้วนมากนี่สิบ่เว้าราคานี้
ราคาต่อรองได้ พ่อพันธุ์พี่น้อง พ่อพันธุ์ โอ้ งามขนาดพี่น้อง นี่ อ่ะ มาอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
แม่นี่ครับ
อันนี้เป็นแม่ อันนี้ลูกช้างอุดร อันนี้แม่นี่บาดนี่ แม่นี่สมมาไปนี่
แม่นี่เป็นแม่สาวท้องแรก
โอ้ ท้องแรก สมยังไว้
ตัวมันนี่เป็นลูกหยกมงคล
โอ้
ใบเอกสารหลอดนี่
ลูกหยกมงคล แม่น สำหรับแม่มันนี่เนาะ
ในท้องนี่ผสมไว้ 3 เดือน ผสมลูกเจ้าสั้นไว้ เจ้าสั้น
ลูกเจ้าสั้นโว้ไว้ 3 เดือนแล้ว
ครับผม
แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่
สูง 141 บวกลบได้
เพิ่นว่า 141 บวกลบ
ประกัน 141 เลยล่ะ
เป็นลูกกัน
หยกมงคล
ลูกหยกพี่น้อง
ลูกหยก
โอ้ พุ่นน่ะ หาป้าหางมันแม่ พี่น้อง 141 ความสูง หางใหญ่ขาใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ กกหางมัน
ครับ
พี่น้องเบิ่งคักๆ เด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่พี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง ราคาอยู่เท่าไหร่ราคาเพิ่น
มาตอนนี้เปิดไว้เบาๆ 55,000 บาท
ราคาเบาๆ เนาะ
ตัวผู้เด้อเพิ่นตัวเถอะ
เบาๆ เพิ่นว่าราคาเบาๆ 56,000
55,000
โอ้ 55,000 พี่น้อง ตัวแม่นี่สมเรียบร้อยแล้ว
ขออนุญาตนิดนึง แต่ก่อนน่ะส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ไปเมื่อวานเนี่ย โอ้ย เมื่อยหลาย บ่ ศรีสะเกษ โอ้ย บอกเลยว่าส่งฟรี 200 นะบัดนี้
อ๋อ ส่งฟรี 200 โล
ครับ
บ่ทั่ว
เมื่อวานนี่ 500 นะ
เอ้ย เนาะ
ตายไป
เนาะพี่น้อง
ไปเว้าแล้วก็เฮ็ดคือเก่า
เนาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ 200 โล ความ
200 โล
ระยะทางที่ส่งนั่น ราคา
55,000 ครับ
55,000 พี่น้อง
ครับ
สำหรับแม่นางแม่นี่ลูกหยกมงคล แต่ว่าสมเจ้าสั้นบ่
ผสม
สั้นโบ
แม่น เจ้าสั้นโบ
เจ้าสั้นโบไว้ไป 3 เดือนแล้ว
มีใบผสมก็มี
ใบผสมเรียบร้อยเนาะ
ตัวแม่ก็มีใบ ตัวแม่ท้องก็มีใบ
มีใบคือกัน มีทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น
สำหรับตัวนี้นั่น
49,000
49,000 เป็นลูกช้างอุดร
ครับ หัวหมอ
เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมา
โทรมาหาพ่อ
พ่อบักเบน เบอร์ติดต่อเบอร์
081
081
896
896
6893
6893 เด้อ
พ่อบักเบน
พี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผม
บ่พ่อเป็นให้บ่ได้ ให้ซ้ำได้บ่ พ่อเป็นไหม
พ่อเป็นให้เท่าไหร่ ให้ 12
พ่อเป็นนะ
โอ้ 18 ลูกบักหยังล่ะนี่
ลูกช้างอุดร
โอ้ ทำไมมันสูงเนาะ ช้างอุดร บ่แม่นช้างสุรินทร์เด้
ลูกบักปี ลูกบักปี
บ่ <laughs> ช้างอุดร ราคา 18,000 ว่าติ
ราคา 18,000
โอ้ 18,000 อีหล่า นิ่งๆ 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 ดูงามๆ ดู สูงร้อยเท่าไหร่ล่ะ เจ้าวัดได้ไหม
135
โอ้ 135 ลูกช้างอุดรเนาะ
ลูกช้างอุดร
ราคา 18,000 ราคาต่อเอา เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
108
108
4701
4701 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ ช้างอุดรเด้ บ่แม่นช้างสุรินทร์เด้ ราคาต่อเอาพี่น้อง ว่าบ่เห็นเจ้าของเพิ่น จักเจ้าของมันไปไสดอกพี่น้อง เจ้าของดอนบ่อยู่เนาะ สาวน้อย ลูกหยัง ลูกบ้านๆ เฮานี่บ่
สายพัฒนาเหรอครับ
เพิ่นว่าสายพัฒนาอยู่เด้ สูง 120 เท่าไหร่
127 28
เพิ่นว่า 127 28 ความสูงพี่น้อง ตัวแม่ เท่าใดราคาเพิ่นเปิด
17,500 ครับ
เพิ่นว่า 17,500 ราคาต่อรองได้เนาะ มาจักตัวเหรอ
สองตัวครับ
เตะอีกตัวหนึ่ง โอ้ อันนี้ 17,500 เป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้ เป็นควายแม่ แต่ว่านี่เป็นตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกหยังนี่
ลูกไอ้บ้านๆ นั่นครับ
ลูกพ่อบ้านๆ เนาะ เป็นควายเถิก
ครับ
เท่าใดราคาเพิ่น
13,500
13,500 เนาะ ราคายังต่อรองได้อีกอยู่ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
090
090
226
226
5955
5955 พี่น้อง ทางใดละบ้านเฮา
กุมภาวาครับ
กุมภาวาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง มาสอบถามมาต่อรองเอา ควายเนื้อ ของเจ้าบ่ห้อยเด้นี่ โอ้ ควายเนื้อพี่น้อง เถิกน้อย บ่น้อยแล้วใหญ่เติบเลยเนาะ เท่าใดราคาเพิ่น
ห้องไว้ 17,500 ครับ
เพิ่นว่า 17,500 เด้อพี่น้อง ควายเถิก ควายเถิก 17,500 นี่ควายเนื้อราคา 17,500 เนาะ ราคาต่อรองได้ เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
373
373
1879
1879 เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยเล่ ผู้ใดสนใจละโทรเข้ามา เป็นควายเถิกน้อยพี่น้อง บ่น้อยเลยกันนี่ ได้ลูกแล้วบ่ ลูกมันบ่นั่น
ของผมครับ
ลูกมันบ่ แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่ นี่
โอ้
แม่มันนี่ลูกมัน
แม่กับลูก นี่แม่มันนี่ลูกมัน ลูกกับแม่คือกันเนาะ เขาคือกันแม่
บาดนี้พ่อพันธุ์เด้อ
โอ้
สองโลเด้อ พ่อพันธุ์เด้อ
พ่อพันธุ์ยังไงคือได้ลูกน้อยแท้
แม่นครับ นี่พ่อพันธุ์
โอ้ย สายย่อ สายย่อพี่น้อง
โลดพี่ โลด
บ่ จักบาทล่ะนี่
ฮะ
จักบาทล่ะเพิ่นว่า
ว้าย ตัวนี้ 12,500 เด้อ แม่มันเด้อ
เอาตัวนั้นผู้แม่ แม่ลูก แม่ลูกจักบาทละแม่ลูกนี่
500 ตัวนี้
แม่ลูกจะได้อัน 35,000 ครับ
โอ้ แม่ลูกสายย่อจะได้ 35,000 ว่าซั่น
สายย่อเด้
สายย่อเด้พี่น้อง เขาแม่งข้ามเนาะ แม่กับลูก 35,000 ราคาฮ้องเนาะ ต่อรองได้ เบอร์เด้บัด เบอร์
086
086
026
026
8130 ครับ
8130 พี่น้อง เบิ่งโลด แม่กับลูกของห้อยโลด เออ บ่
เออ ตัว
5,500 โอ้ ครับผม โอ้ นี่แม่พี่น้อง แม่ลูก
นี่ผู้ขาย
คือกันคักแท้แม่กับลูกแม่ หญ้าสอบเดียวก็อิ่มเบิดมื้อพู้นแล้วเนี่ยนี่ สายย่อ ราคาแบบ 35,000 พุ้นพี่น้อง ราคามันตัวน้อยมันราคาแพงเด้ พวกแนวมันได้ลูกสองตัวนี่ 19,500 ว่าซั่น แม่บ่นั่นน่ะ
ตัวนี้แม่ ตัวนี้ผู้
อ้าย มันซื้อไกลเลย
แม่กับผู้
ตัวนี้ก็แม่
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็ผู้
ตัวนี้ก็ผู้
เอาแม่ แม่
10 เท่าไหร่ก็
19,500 ครับ
สองตัวนี่ 19,500 พี่น้อง ของห้อยโลด เบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
440
440
0821
0821 เด้อพี่น้องเด้อ
โทรมาเลยครับ เรื่องนี้
ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวโทรมาโลดพี่น้อง เจ้าให้เพิ่นเท่าไหร่นี่ ให้เพิ่นเท่าไหร่นี่
เพิ่นอยากได้ 30,000 สามตัวนี่
เจ้าให้เท่าไหร่แม่
เพิ่นอยากได้สองตัวนี่นะ มันจ่อยสองตัว
สองตัวนี่ให้เท่าไหร่ สองตัวนี่ให้เท่าไหร่บัดนี้
20,000 ฮะ 20,000
สองตัวให้ 20,000
เอานี่ซะ 20,000 บ่เอา เอาตัวนั้น บ่เอา เอานี่ซะนี่ 20,000 นั่น ฮะ เอานี่ เอานี่ 20,000
บ่ เอาไว้ถ้าเจ้าไปเลี้ยง
บ่ บ่ ขายบ่ได้
ตัวละหมื่น
บ่ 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 บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
เอาเบิดโลด เบิดโลด 30,000 นั่น
บ่ นี่ 20,000 นั่นขายนี่
โอ้ย ดากแหลมเนาะ ดากมันแหลม ตัวเถิกเบิดตัว
บ่ขาย บ่ขาย
สองตัว สามตัว 30,000
เอานี่ ตัวนี้กับตัวนี้ 20,000 เฮาบ่ขาย
เออ
บ่ได้ สองตัวนี้ 20,000 ขาย
ยังก็บ่กินน้ำดอกเราอยาก
บ่
ตัวเอาไว้เลยเด้อ
ตัวเอาไว้ตี 10,000 สิเอาอยู่ ขายสองตัวนี่ 20,000 ตัวนั้นเอาไว้สิเอา
เฮาบ่ขาย
บ่ เอาตัวเดียวลองบอกเท่าไหร่
10,000
หมื่นหนึ่งบ่
15
15
หมื่นเลยบ่
เอาสามตัวใส่กัน
สามตัว 30,000
บ่หลาย
เดี๋ยวเอาสองตัวนี่นี่
เออ เอาตัวเดียวนั่น
เออ
ตัวหาที่ตัวนั้น
สามซื้อใส่กันน่ะ ปันกันบาทนี่ เจ้าก็เอาสองตัวแล้วก็เอาตัวนี้
เอาบ่
โอ้ย ตายซื่อๆ บาทนี่
เขาบ่ขาย
บักดอนนี่ จักบาทบักดอนนี่
บักดอนเนี่ย 25 บาทเนี่ย
โอ้ ขึ้น 25 ล่ะ
เออ
โอ้ เพิ่นว่า 25 เด้บักดอนนี่ ลูกหยัง ฉลามขาว
ฉลามขาวตัวนี้
ลูกฉลามขาว บักเถิก 25 อันนั้นบักนั้นเด้บัดนี้
บักนั้น 17 ครับ
โอ้ บักนั้น 17 เนาะ ตัวนั้นพี่น้อง 17 ราคาต่อได้อยู่
ครับผม
ก็เอาของพ่อเฟือง เบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
255
255
1017
1017 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นควายเถิกทั้งสองตัว โอ้ย ข้ามประเทศมาแต่เวียดนามมาได้ตัวเดียว เปียงคือบ่ซื้อหลายๆ ตัว ฮะ
จับควายหมด
<laughs> ควายเบิด ซื้อได้ตัวเดียว 20,000 โอ้ย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วมาได้ตัวเดียวนี่ติ จะค่าได้เงินร้อยดำร้อยนี่ 10
เออ ซื้อห้าแล้วก็แม็กมันตัวเดียวนั่นหรอก มันก็เป็นตัวแก่ดีอยู่เด้ ควาย
โอ้ย ควายเขามันยาวคุณล่ะ กกเขาเป็นไงหนึ่ง